สถาปนิก มีหน้าที่ออกแบบอาคารและวางแผนก่อสร้างอาคารหรือบ้านเรือนต่างๆ โดยสายงานนี้นอกจากจบมาทำงานสถาปนิกออกแบบอาคารแล้ว ยังสามารถประกอบวิชาชีพอิสระได้อย่างกว้างขวาง อย่างเช่น ภูมิสถาปนิก สถาปนิกผังเมือง สถาปนิกชุมชน มัณฑนากร สำหรับข้อดีของอาชีพสถาปนิกก็คือ มีความคิดสร้างสรรค์ ช่วยให้คิดนอกกรอบได้ดี และมักจะวางแผนทางความคิด ถ่ายทอดออกมาเป็นรูปธรรมได้ชัดเจน แต่เวลาการทำงานจะไม่ค่อยแน่นอน บ่อยครั้งที่ต้องทำงานเกินเวลา ส่วนคุณสมบัติที่ควรจะต้องมีนั่นก็คือ ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ มีความละเอียดรอบคอบ หมั่นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ และต้องมีความรับผิดชอบสูง สำหรับทักษะที่สถาปนิกควรมีได้แก่ ทักษะทางด้านการคิดวิเคราะห์ ต้องเข้าใจการออกแบบบนเงื่อนไขและข้อจำกัดต่างๆ เช่น ระบบโครงสร้างทางวิศวกรรม ทักษะการจัดการ ต้องจัดการให้การทำงานเป็นไปตามข้อตกลงของสัญญา ทั้งระยะเวลา งบประมาณ วัสดุ รวมถึงขั้นตอนการทำงานต่างๆ ทักษะการใช้โปรแกรมออกแบบเฉพาะทาง การเขียนแบบ และสร้างโมเดล และต้องคอยอัปเดตโปรแกรมต่างๆ อยู่เสมอ ทักษะการสื่อสาร ต้องถ่ายทอดไอเดีย หรือการนำเสนองาน ทั้งด้วยวิธีการเล่า และการเขียนภาพแก่ลูกค้า หรือเพื่อนร่วมโครงการ สำหรับเส้นทางการศึกษาในระดับมัธยมศึกษา ควรจะเรียนสายวิทย์คณิต หรือถ้าเรียนปวช ปวส ควรเรียนสาขาที่เกี่ยวข้อง และสอบคัดเลือกตามเงื่อนไขของแต่ละสถาบัน จากนั้นศึกษาปริญญาตรีต่อ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ใช้เวลาเรียน 5 ปี และจะต้องสอบใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ สถาปัตยกรรมควบคุม สาขาสถาปัตยกรรมหลัก เพื่อบ่งบอกว่าเป็นสถาปนิกโดยชอบตามกฎหมาย และใช้เป็นเครื่องยืนยันการรับผิดชอบในการออกแบบการก่อสร้างอาคารต่างๆ